ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะมาเป็นกลุ่มเนาะเรามีทั้งหมด 4 กลุ่มด้วยกันนะครับ เดี๋ยวแต่ละกลุ่มนะครับ ก็จะบริหารจัดการงานที่มอบให้ไปนะครับ
ตอนนี้ค่ะแกนนำนะคะเขาก็แบ่งกลุ่มจิตอาสานะคะ ทั้งหมดออกเป็น 4 กลุ่มค่ะ โดยจะต้องปฏิบัติภารกิจนะคะ 3 ภารกิจด้วยกันก็คือภารกิจแรกนะคะ ในเรื่องของสื่อการเรียนการสอน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ทีมนะคะ ทีมแรกเนี่ยเขาก็จะไปปรับปรุงตกแต่งห้องเรียนค่ะ อีกทีมหนึ่งก็จะไปจัดการภายในห้องสมุดนะคะ ส่วนทีมที่2นะคะก็จะไปทำภารกิจแก้ไขปรับปรุงแปลงเกษตรที่แพเกษตรค่ะ และทีมสุดท้ายนะคะก็จะเป็นทีมสวัสดิการที่จะต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินค่ะ
ตอนนี้เขาก็กระจายกลุ่มกันค่ะ อย่างห้องที่ก้ามปูอยู่เนี่ยก็จะเป็นภารกิจของการจัดทำสื่อการเรียนการสอนค่ะ ก็จะมีการทำบอร์ดนะคะ แล้วก็ตกแต่งห้องเรียนนี้ใหม่ทั้งหมด ตอนนี้ก็เห็นแบบทีมอาสานะคะกำลังรื้อกำลังแกะ แล้วก็มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะรวมตัวกันเนรมิตห้องเรียนห้องนี้นะคะ ให้เป็นบรรยากาศใหม่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากที่ทำบอร์ดทำสื่อการเรียนการสอนห้องนี้ก็ยังมีการเก็บล้างจัดทำความสะอาดภายในห้องสมุดด้วยค่ะสำหรับภารกิจของกลุ่มนี้ค่ะ
อย่างห้องเรียนในวันนี้นะคะ เราก็จะมีภารกิจรื้อห้องเรียนเนาะซึ่งเป็นสื่อการสอนเดิมนะคะที่เคยมีอยู่ซึ่งมันค่อนข้างเก่าแล้วก็ซีดแล้วนะคะแล้วก็อันไหนที่ใช้ได้ก็เก็บไว้ใช้ต่อตกแต่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันไหนที่ใช้ไม่ได้มีเนื้อที่ว่างอยู่ เราก็เตรียมอุปกรณ์เป็นพวก โปสเตอร์สื่อความรู้ใหม่นะคะ
ค่ะ
พร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะในห้องนี้ทั้งหมดใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
3 ชั่วโมง ซึ่งก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันเนาะงานเพราะว่า ของเก่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะซีดแล้วก็ใช้งานไม่ได้อยู่เนาะแล้วก็ต้องทั้งรื้อแล้วก็ต้องวางแผนกันว่าต้องใช้อันไหนบ้างอะไรใช้ได้บ้างอะไรใช้ไม่ได้
ค่ะ อืมๆๆ
คือปกติในห้องเรียนก็จะมีสื่ออยู่แล้ว แต่ว่าสื่อเนี่ยก็ มันมีอายุการใช้งานของสื่อก็คือมันก็จะซ้ำๆในทุกปีเราก็จะเปลี่ยนสื่อทุกปี จากเมื่อก่อนเป็น เบสิกพื้นฐานที่ต้องเรียนรู้ แต่ปัจจุบันเด็กเลื่อนขึ้นมาถึงป.3 แล้ว ดังนั้นความรู้ของเด็กจาก อันเดิมแล้วก็ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่เป็นไปตามเด็กขึ้นไป
ตามพัฒนาการของเขา
ใช่ตามพัฒนาการของเด็ก เช่นอาเซียนเด็กไม่มีในห้องเรียน เราก็จะจัดเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าของเราไม่มีสื่อออนไลน์ เพราะว่าที่นี่ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ไม่มีจานดาวเทียมไม่มีอะไรเลย
นี่คือต้องแกะใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าข้างในมันเป็นราแล้วก็ นานมากแล้วค่ะต้องเปลี่ยน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวช่วยแกะดีกว่าทั้งหน้าทั้งหลังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ คือมันแข็งมากเนาะโหมันยากตรงแงะเนี่ยแหละ
อันนี้เป็นแผ่นความรู้
ใช่ค่ะ เป็นแผ่นความรู้
อ๋อเขาก็จะเอาแผ่นความรู้คือเหมือนกับซื้อแยกมาเป็นแผ่นต่างๆก็อาจจะเป็นภาษาไทยบ้างหรือความรู้รอบตัวอะไรอย่างงี้บ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นความรู้รอบตัวมีภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ติดแล้วก็เดี๋ยวจะติดฝาผนังไล่ตามหมวดหมู่ให้น้องไว้อ่าน
อ๋อก็คือผนังด้านนี้
ใช่ค่ะผนังตรงเนี้ยค่ะ
จากที่โล่งๆแบบนี้เดี๋ยวทีมอาสาของเราอะค่ะเขาก็จะนำแผ่นความรู้เนี่ยไปติดกับฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็มาแปะรอบๆผนัง จัดเป็นหมวดหมู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ให้น้องๆได้อ่านนะคะ
ตอนนี้อีกภารกิจสำคัญนะครับผมของอาสาสมัครกลุ่มบ้านดินไทยก็เริ่มขึ้นแล้วทางด้านหลังนะครับผมนั่นก็คือการปรับปรุงแพเกษตรที่อยู่ทางด้านหน้าของโรงเรียนนะครับผมซึ่งพื้นที่ตรงนี้นี่นอกจากจะเป็นพื้นที่สำหรับการปลูกพืชปลูกผักสำหรับการทำอาหาร หล่อเลี้ยงชีวิตของคุณครูมากคุณครูน้อยและเด็กนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้นะฮะยังเป็นพื้นที่เรียนรู้สำคัญของเด็กๆด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้อาสาสมัครก็ถูกแบ่งกำลังมาส่วนหนึ่งนะครับผมหลายๆคนก็ กุลีกุจออยากจะช่วยกันทำงานนะครับผม
แปลงเกษตรสาธิตคือเราทำสาธิตให้ชุมชนได้แพได้เห็นว่าเราก็สามารถที่ปลูกพืชบนน้ำได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็คือเป็นพืชผักสวนครัวที่เราสามารถจะปลูกเองนำมากินให้เด็กได้ทำอาหารกลางวันทำอาหาร ที่เรือนแพได้
คือภารกิจของเราคือซ่อมแซมแปลงผัก คือมีการชำรุดของแปลงผักเราก็คือว่าเราจะต้องมาดัดแปลงใหม่ เหมือนกับว่ารื้อโครงสร้างออกแล้วก็ทำอันใหม่ไปให้มันแข็งแรงกว่าเดิม ก็คือว่าใส่ดินลงไป ส่วนไอ้ตัวที่ว่าเป็นวัชพืชนะคะเราก็จะใส่ลงไป แล้วก็จะกลบดินลงไปเพื่อให้มันกลายเป็นเหมือนเป็นปุ๋ยหมักอะค่ะ ส่วนไอ้ตัวขอบนั้นน่ะ คือมันชำรุดแล้ว เราก็คือว่าไปเสริมตัวขอบใหม่ให้มันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะเพิ่มดินลงไป เพิ่มพวก พลาสติกป้องกันไม่ให้ดินมันไหลออกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วน2แปลงนู้น ก็คืออันนั้นแปลงนั้นเพิ่งทำเมื่อ6เดือนที่แล้วเนาะ มันก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีดินมันก็จะน้อยลง เพราะว่าน้ำพัดไป เราก็จะเพิ่มดินลงไป แล้วก็ ต้นไม้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ก็คืออาสาสมัครเขาจะช่วยกันทำ
ขณะที่ห้องนู้นนะคะกำลังขมักเขม้นในการจัดบอร์ดห้องนี้นะคะก็แบ่งกำลังคนค่ะมาจัดทำความสะอาดจัดหนังสือนะคะเข้าเรียงตามชั้นนะคะแล้วก็มีการรื้อหนังสือออกมาแบบกองพะเนินเลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูซึ่งเขาก็จะมีการแบ่งฝั่งกันนะคะอย่างฝั่งด้านขวามือของก้ามปูเนี่ยก็จะจัดเป็นหมวดหมู่ค่ะเป็นหนังสือนิทานสำหรับเด็กหนังสืออ่านเล่นนะคะเป็นพวกวรรณกรรมที่เด็กสำหรับอ่านได้ส่วนหนังสือแบบพวกวิชาการอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีการแยกแล้วก็มาจัดไว้ในชั้นนี้ก็จะมีทั้งภาษาไทยสังคมคณิตศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษก็มีนะคะแล้วก่อนที่จะจัดหนังสือเข้าชั้นเนี่ยเขาก็ต้องแบบทั้งจัดทั้งแยกทั้งเช็ดนะคะ เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ
ก็จริงๆ shelf นี้ก็จะเป็นหนังสือของเด็กนิทานเป็นพวกนิทานนะคะแล้วก็วรรณกรรมเด็กเพราะว่า ก็คือแบบเด็กเล็กๆเนาะตัวเล็กก็นั่งจะได้หาอาหารอ่านง่ายๆหยิบง่ายๆใช่เราก็พยายามจัด
อ๋อก็คือไม่ได้แบบสูงมาก
shelf นี้ให้เป็น วรรณกรรมเด็กกับนิทานของเด็กเล็ก
ที่เขาจะแบบหยิบอ่านง่ายๆ
ใช่ใช่
และอย่างงานในห้องนี้เท่าที่จุ๋งจิ๋งประเมินนี่คิดว่าอีกนานไหมคะ
อีกสักพักใหญ่ๆกองนู้นเพิ่งรื้อมันเยอะมากจริงๆแล้วบางอย่างมันต้องทิ้งเพราะว่าบางคนที่แบบ บริจาคหนังสือมาเขาไม่ได้ดูว่าแบบ ผู้รับเป็นใครอะไรอย่างงี้คือเขาคิดว่าแค่บริจาคบริจาคก็ เอาหนังสือทุกประเภทมาทิ้งไว้ที่นี่เราก็ต้องคัดเพราะแบบ
อ๋อ
ที่นี่มันมีแค่เด็กประถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคัดว่าแบบโอเคหนังสือสำหรับเด็กหรือว่า
ค่ะ
อันไหนที่มันเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆบ้างหรือเป็นประโยชน์กับคุณครูหรือชุมชนในแถวนี้
อืม เอาไปไว้ฝั่งนู้นไหม หมดกองได้เลยป่ะคะ ตอนนี้นะคะภารกิจต่อไปเนี่ยในห้องนี้เขาก็ทำการตกแต่งค่ะจากแผ่นความรู้นะคะเอามาแปะฟิวเจอร์บอร์ดแล้วนอกจากที่เอามาแปะเฉยๆเขาก็ยังมีแบบ พวกลายดอกไม้ลายตุ๊กตามาประดับตกแต่งนะคะคือสร้างความมีเสน่ห์เนาะ อันนี้เราก็เลือกแปะได้ตามใจเลยใช่ปะ อันนี้เสร็จยังคะ
เรียบร้อยครับ
มาได้ร่วมทำสิ่งดีๆให้กับน้องๆรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ดีนะคะได้มารวมกลุ่มกับคนที่แบบไม่ได้เป็นเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยมาเจอคนใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกโอเค
อืม
ดีว่าแบบว่าเออแบบเห็นคนมีความตั้งใจที่แบบช่วยเหลือคนอื่นอะไรเงี้ยมาร่วมมือช่วยกันทำอะไรเงี้ยทั้งที่วันนี้เป็นวันแรกที่แบบเจอกันอะไรเงี้ยทุกคน
อืม อืม
ลงไม้ลงมือช่วยกันดีค่ะทุกคนแบบมีหน้าที่เป็นของตัวเองแล้วแบบทำ
อืม
คือการทำงานอาสาค่ะอย่างมากคือเราได้ช่วยเหลือสังคมคือไม่ว่าจะที่เรือนแพหรือที่ไหนจะในต่างประเทศหรือนอกประเทศก็คือเหมือนกับว่าเราได้ช่วยสังคม แล้วก็ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าได้มิตรภาพ ได้เรียนรู้ว่า เหมือนรู้อีกชีวิตหนึ่งอะ อย่างบางคนทำงานอยู่ในออฟฟิศไม่เคยทำไม่เคยมาอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเออเนี่ยมันเป็นอีกชีวิตหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งของอีกคนอะไรอย่างเงี้ยอย่างมากเราก็มีประโยชน์ชีวิตเราก็ยังมีประโยชน์ที่ว่าเรายังรู้จักแบบช่วยเหลือคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย